พัฒน์ให้การสนับสนุน โอ้ยหมัดตอกซ้าย มาซ้ายสับไปซ้าย แม่ยังยิ้มอยู่ครับไอ้ตูดงอน
โอ้ย แม่ยิ้มครับ
ดาวเหนือน้อยฉายาไอ้ตูดงอนครับ
เก็บอาการโอ้ขวามาคืนด้วยซ้าย
ต่อยซ้าย ทีมงานเสี่ยต๊ะดงยาง ต้องมีแถวอุทุมพรเมืองจันทร์ต่อยซ้าย ศอกซ้าย
80,000 กับ 4,000 ครับแม่ดูว่าเป็นเกมสั้นหรือเกมยาวพี่แดง
โอ้ยเริ่มจับแล้วต่อยซ้ายยังเย็นอยู่ครับไอ้ตูดงอน ดาวเดือนั่นน้องเก่งนี่น้องเก่งรุ่นพี่นะต่อยซ้ายโอ้ยมันขวาเจอมาซ้ายคืน้
โอ กะคืนด้วยหมัด
แม่ โอ้ยเล่นการคอครับแข้งขวาเริ่มพอมา ท้าทายครับแต่ด้านของชัยอลาง ว่าได้ต้องว่าครับขยับขยับไปแยบขวา
นี่ขำไปเรื่อยวันระยะเอาด้วยแข้งไปครับ โอ้แข้งกับหมัด
โอ้ ยซ้าย ซ้ายลำตัวซ้ายยับขวา
เอา
ต่อยซ้ายแข้งขวาสวนคืนให้มันซ้าย
แข้งไป แม่ใครจะแม่นกว่ากันเลยครับแบบนี้ครับ ไม่ยืนกันไม่ห่างครับ ดูว่าแข้งขวากับหมัดซ้ายครับหมดยกที่สองครับ
ยก ที่สามครับ
ครึ่งทางแล้วครับยกสามเอาขวามาขึ้นด้วยซ้าย
โอ้ ย ต่อยซ้ายอ้าว
เอา
อ้าว
เริ่มจะโดนแล้ว
แข้งขวาแล้วก็ต่อยซ้าย โอ้โหเล่นที่ ลำตัวครับ มีเล่นล่างต่อยขวาหลังซ้ายลำตัว ดาวเดือน้อยต่อยขวาปัดซ้าย
เอาแล้วเริ่มจะยิ้มแย่ๆแล้วพี่แดงเอาขวา
โอ้ยสักขวา โอ้ของใหญ่ครับแต่ละของชัยอลาง
อาจารย์ชัยวันสมเอาศอก
โอ้ ยดักด้วยศอกซ้ายมันซ้ายดักด้วยศอกซ้ายดาวเดือน้อย ต่อยขวาซ้ายลำตัวซ้าย มา
ได้ใหญ่นะชัยอลังได้ใหญ่
แข้งขวาเจอได้มันซ้ายต่อยซ้ายอ้าวมีดาวด้วยศอกขวาซ้ายครับอ้าว อ้าวศอก ดูว่าใครเดินใครดันดัน ศอกซ้ายอ้าวซ้าย
เอาฝันคืนแล้ว
ซ้ายซ้ายเอาโจ้แล้วโจ้แล้วโอ้ยได้ไม่อยู่ ใครโดนใครแค่สิง
เอา
ซ้าย
เริ่มจะโดนเริ่มจะโดนเสียบ
เสียบซ้ายซ้ายซ้าย
เอา
ศอกขวามาต่อยซ้าย ศอกซ้าย โอ้
นี่แหละครับ
ยใครโดนใครครับแล้วแจกแล้ว
มวยไทยเลือดไทย
ซ้ายโอ้ย ซ้ายได้ ซ้าย เดี๋ยวเราซ้ายศอกขวาไป ใครโดนใครศอกซ้าย
เอา เลือดมาแล้ว
ไป
เลือดมา
ขวาที่แดง โอ้ยถีบซ้าย ซ้าย ขวาซ้ายไป
เฮ้ยยังเฉยครับ
ยังอยู่ซ้าย
ยังเฉย
ใครเดินใคร ใครเดินซ้ายลำตัวโอ้ยแตกแล้วแข้งขวาโอ้
อย่าหมดอย่าหมด
โอ้ย ซ้าย
โอ้เล่นกันถึงเลือดแล้วเล่นกันถึงเลือดแล้ว
เดินต่อ
เอ้ยเลือดใครครับ เอ้ยที่แน่ๆนี่หัวเอาแขนมาคืนด้วยซ้าย
หมัดกับแข้ง
เอ้ยดาวเหนือน้อยขยับ เอ้ยพอเตะปุ๊บนี่สายมาปั๊บเลย
โอ้โหเจออย่าลบ เอาลงได้ลงได้โอ้ย
เอา
โอ้
ตุ๊บปับตุ๊บเป๋แล้วตุ๊บปับตุ๊บเป๋
ย
หมดยกที่สามครับแฟนๆ
โอ้ ยอะไรจะขนาดนั้น 84,000ครับแข้งขวาครับดาวเหนือน้อย
ทำได้ทำเลยครับยกสี่ยกสำคัญครับ
ออกได้ก็ต้องออกครับมวยไทยนะ
แม่
ต้องต่อเนื่อง
เดี๋ยวมาบ่นว่าแพ้ได้ยังไงครับไม่ฉะนั้นต้องออกเลยครับ นี่พยายามแม่
คิดช้าทำช้านี่ลำบากแน่นอนครับแต่เริ่มก่อแล้วเดี๋ยวนะของ แข้งซ้ายตอกซ้ายจับนายอ่ะ
วงในครับวงในพี่เด่น
เอา เข้าขวา
ขวามา
โอ้ยมา มีศอกมีเข่ามาแล้วต่อยซ้ายลำตัว ชัยลางดาวเหนือน้อยเดินต่อโอ้ยโดนจับในแล้วศอกซ้าย เดินครับดาวเหนือน้อย
คิ้วขวาของทางด้านนี้
เอาจุดก่อน
ดาวเหนือน้อยนี่เลือดซิบๆครับตั้งแต่ยกสามครับแม่ดูว่ายกสี่ครับก็แข้งขวาไป
แข้งขวา เอามาแล้วถีบขวา
ชัยลางนี่ไม่บังเลยนะ
ต้องว่าได้ต้องว่าเลยออกได้ออกเลยครับ
เดิน
ยกสี่ครับทำได้ต้องทำแข้งขวาอ้าว ได้ไปสองแข้งแล้วแต่ละของดาวเหนือน้อย ว่าได้มาเลยครับทำได้ทำแข้งขวาซ้ายเอา โอ้เอา ว่าได้ต้องว่าเลยทำได้ทำเลยครับ ต้องต่อเนื่องแข้งขวา อ๋อรับไปสามแข้งแล้วแข้งขวาไป
รับแล้วต้องจ่ายนะรับแล้วต้องจ่ายนะ
โอ้ ย ถีบซ้าย เดินต่อครับแต่ด้านของซ้ายลำตัวแข้งขวาโอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายโอ้ยดับที่สองซ้ายซ้ายโอ้ย
เอา ปัดศอกปัดศอก
โอ้ ยซ้าย แข้งขวาได้เดี๋ยวหมัดกับแข้งโอ้ยแข้งขวาอีกแล้ว โอ้ยหมัดซ้ายหนึ่งสอง แข้งขวาเอาโอ้ย
เอาแล้ว
ฉีดยาครับขวาซ้ายซ้ายซ้าย โอ้ ว่าได้ต้องว่าเลยทัมโบ้โอ้ยขวาอีกแล้ว โอ้ย
ต้องบอกว่าขวาเน้นๆเอาขวาไป
โอ้ ยมันแต่ละคืนแต่ละเม็ดแต่ละดอกครับ
เอาชายอารังคืนไหม รับแล้วจ่ายไหมเอาขวาไป
โอ้ ย เมหมัดกระแทกไข่แข้งขวา โอ้ย โอ้ย ยกที่
สี่แล้วครับ
สี่ก็จะ
แบบนี้งานเข้าแล้วพี่เลี้ยงงานเข้าแล้ว
อะไรจะขนาดอะไรจะขนาดนั้น โอ้ยครับ มาดูว่าครับหมัดมวยครับมันเกิดได้ทุกขณะ ทุกเวลาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่าทำเป็นเล่นนะอย่าทำเป็นเล่นนะ โอ้ยครับยกห้าแล้วอย่าทำเป็นเล่นนะครับเอาวะ ดูเก๋าเก๋าเอาอยู่ไหม โอ้
ยกห้ายกสำคัญ
อย่าทำเป็นเล่นนะมวยไทยยุคนี้สมัยนี้เอาล็อก มาโอ้เลือกกันเอาทะลักแล้วซ้าย
ละเลงเลือดกันแล้วครับเอา
แค่ล้างครับ โอ้ยซ้ายกับขวา1 2ได้เดี๋ยวได้ลากไป โอ้ย อี โอ้โห ล็อกไป มาล็อกแล้วเขาไหนใครตีใคร เต้นเข้าขวาแชร์ลาง ล็อก เข้าขวาแชร์ลาง โอ้ยคนหนึ่งเลือดทะลักที่คิ้วเข้าโอ้ขวาไปแชร์ลางต่อยซ้ายเอา
เอาแลกเข้าไป
อย่านะ ล็อกตีไปเข้าขวา เอาใจเลยยัง เอาแล้วเอาอย่าช้านะอย่าช้าเอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเลยพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงว่าได้แต่ว่าต่อยซ้าย ล็อก ล็อกมายัง มาศอกขวาไป ตีไปเข้าขวา
พี่เลี้ยงลงด้วยพี่เลี้ยงลงด้วย
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงแล้วพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง ไอ้เน็ตเน็ตเน็ตพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงแล้วพี่เลี้ยง ต้องเอามาทำได้ทำได้โอ้โหมาแล้วทำได้ไป โอ้ ยกที่ห้ายกสุดท้าย
โอ้
โอ้
ต้องบอกว่าเดือดจริงๆครับพี่เลี้ยงลงก่อนพี่เลี้ยงลงก่อน
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงขอความกรุณาด้วยพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงลงก่อนพี่เลี้ยงลงก่อน
เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ตไอ้ชายเน็ต
โอ้ชาย นิดลงก่อนลงก่อน
ชายเน็ตลงมาเน็ต ชายเน็ตชายเน็ต โอ้ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอา โอ้ ขอความกรุณาเน็ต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  เน็ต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  เอาเก่งเก่ง โอ้ ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาครับโอเคครับโอเค
ลงก่อนครับลงก่อนลงก่อนครับลงกันก่อน
ขอความกรุณาขอความกรุณา โอเคครับโอเคโอเค โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นาทีกว่านาที 40 วิ ตีปกติ 3 นาที เป็นนาทีกว่า พอดีที่ได้พักแม่งเลย โอ้ยที่กันไปมันไม่ปัญหาดอกแต่ตีไว้โหด ไว้โหด ตีไว้ดี
เอาขอความกรุณานิดนึงครับโอเคครับโอเคครับโอเคครับบ้านพี่น้องโอเคครับโอเค
ตีไว้ดีตีไว้ดีเมื่อกี้ ไม่ได้เข้าหางไว้ดอก
นี่แหละมันบ่มีนาฬิกา
แม่นครับแม่น
เหตุผล เหตุผล เอออย่างนี้แต่มันมีนาฬิกา
ว่าไอ้เขาก็จับมือกันทางลาวเขาก็ไทย
โอเคครับโอเคครับ
แต่มันเร็ว